ดีใจนำหลายๆครับเพื่อนๆโดนๆเห็นกันเทื่อนึงเนาะ ถามข่าวถามข่าวกันอยู่เป็นจะไดเนาะคุณยายก็น่า เพราะว่าแต่ก่อนก็บุกเบิกมานำกันไล่สดมานำกันแต่แต่เสมอเพิ่นเป็น เอ ไอ เพิ่นกันดันมาหากะกันคือเก่าล่ะ เป็นเพื่อนกันมา คุณพรสุภาพรคุณละเจนก็จะได้ ตั้งหน้าตั้งตาก็เฮ็ดงานกัน เหตุการณ์บางนี้ก็ แม่นอยู่ผู้ละคนก็ปูก็เจ้าเฮ็ด ดีก็เขามาให้กำลังใจลุยอยู่เรื่อยๆเนาะแต่เพิ่นบ่ค่อยได้เปิดบ้านครับผมคุณจชนกทำหน้าเสร็จหรือยังครับผมเสร็จแล้วภาพ ภาพนิ่งกับคลิปเลี้ยวเด้ คลิปยาวส่วนมากส่วนเป็นหยังเขาบ่ค่อยเอามาเอาออกมาให้เบิ่งมาจะใดก็บ่จัก ยังบ่ทันได้ ทักทายกันอยู่ หากกับมือสองมือนี่ว่ามือนั้นมือไหนเข้าไปยี่ขั้น <laughs> ฟังเอาชาทิพย์แต่ก่อนทักทายกันเสมอเสมอ เดี๋ยวนี้สิเกี่ยวกับภาระเนาะ โอ้เข้าใจกันอยู่คลิปปังคลิปยังหลายเพราะว่าเขาเจ้าลงหลาย ลงหลายแล้วมันบ่ปังคลิปนึงกับปังคลิปนึงอยู่สั่นล่ะ แต่ <laughs> จังมือจะไปหาอยู่หรอก <laughs> เป็นจะได้เลยคุณวิสุทธิ์ ยามเราเตือกับพอกันอยู่เรื่อยจังมือจะไปหาอยู่หรอก <laughs> เขาสิเน้นไปในความสนุกความบันเทิงเนาะ แต่สาระเขาเขาเจ้าบ่ค่อยมักเนาะ แต่คลิปข่อยก็ลงไปตอน ไล่สดมันนำกันเพิ่นละคุณสุภาบุกเบิกมันนำกันลุย ให้กำลังใจกันมาตลอดครับพักหลังๆนี่ว่าหายไป เฟซบุ๊ก เขาสิเชิญโตเท่านั้นแหละบ่มีอันนั้นบ่มีแววบ่มีหยังละ ข่อยขึ้นสิผ่านยากหรอกคลิปเลี้ยวเพราะว่า ข่อยยังมืดอยู่พี่น้อง ย้อน ฝนจากสิตกหรือจะได้ก็บ่จัก ห้องไม้เลียยันในต้นห่านอยู่เด้อพี่น้อง เพราะว่า บ่กล้าเสี่ยงกับเสียงเพื่อนๆพี่น้อง แต่ว่าเป็นสิ่งวัดใจอีกอย่างหนึ่งว่า สิ่งวัดใจอย่างหนึ่งอ่ะที่เฮาลงสิ่งดีๆ ทั้งที่เพิ่นผ่านแล้วเด้ เพิ่นผ่านแล้วเพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจอยู่เสมอเสมอจนได้ผ่าน ผ่านแล้วก็ยังเข้ามางานแต่ละเทื่อน่ะทรัพย์สินเงินทองหมดไปหลายเติบอยู่เด้ แต่คันเอาให้ถือมันก็ได้ประโยชน์เด้อกันแก่ ทักทายกันครับมือเพื่อนมานำกันคุณสุวภาทักทายคุณจรัสพรครับผมคุณจรัสพรสวัสดีคุณสุวภาด้วยนะคะ คลิปอีหยังก็บ่เห็นนะเห็นแต่ว่าหายไปเลยนะ จากได้ลงคลิปหรือว่านั่นไปจะได้ก็บ่จัก ก็เลยเงียบไปหากลับมาพอกันใหม่ ดีใจนำหลายๆครับเพื่อนๆโดนๆเห็นกันเทื่อนึงเนาะ ขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับที่เขามาให้กำลังใจ วันนี้ผมก็สมควรแก่เวลาแล้วเนาะฝนก็มานำ วันนี้มันลิ่นจากสิออกไปไหนหรือบ่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามาให้กำลังใจ คน เพื่อนๆคนใดยังทำเวลาก็ยินดีที่ได้รู้จักกับผม คุณเสถียรทักทายคุณจรัสพรครับผมคุณจรัสพรสวัสดี คุณภาษาอังกฤษตัว ตัวที่ขึ้นก่อนบ่ผม รู้จักดีอยู่วัดหัวกระบือ อยู่ตรงนั้นสี่ปีครับผม ผ่านก่อนสตรีมจ้าโอ้คุณสุภาพ คลิปยาวกันมีเป็นคลิปที่มีสาระแน่เขาก็ ต้องการอยากเบิ่งอยู่ คลิปยาวเขาต้องเบิ่งคลิป แมนอยู่คลิปยาวผู้ละคนก็ไอไปตามกระแสโลกเขา พอเฮาบ่ฮู้จังซี่คันเฮาฮู้ตามหลักมันบ่มีหยังหลายเด้ ที่เพื่อนหลายสู่หลายคนที่เขามาให้กำลังใจมื้อนี้ วันนี้คนเต็มก็คนจรพรตอบกลับคนเต็มกับผมคนเต็มสวัสดีครับผ่านแค่สตรีมอย่างเดียวสมือคอยระวังหยังระวังแต่เรื่องกฎระเบียบนั่นล่ะพยายามสิบ่ให้เฮ็ด ผิดกฎระเบียบ นี่เคยมีมาแล้วพี่น้อง บ่มีหยังหลาย สิได้ ตั้งหน้าตั้งตาก็เฮ็ดงานกัน เหตุการณ์บางนี้ก็ แม่นอยู่ผู้ละคนก็ปู่ก็เจ้าเฮ็ด เอาตามกรุงเทพในเอาตามค่าแรงในกรุงเทพเลยคลิปสั้นสามถึงห้าวิจ้าพี่สายชนโอ้ส่วนมากค่อยโอ้เดือน นั่นก็คุณยายบางเดือนคือกันอาจสิปานอาจสิต่างกันหน่อยนึงบ่จักแต่ข่อยบ่ได้สังเกต ข่อยเบิ่งแต่สื่อขีพาณิชย์ เป็นโมบุกเบิกต่อสู้มันนำกัน นี่ฝนก็เริ่มลิ่นแล้วล่ะพี่น้อง หมดมันแล้วเจ้าที่ตกแห้งบันไดละผม คนกันหรือไทยก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะแต่ว่า สภาพอากาศทางนี้เป็นจะไดทางนั้นก็สิบ่ต่างกันปานใดผมคุณสุภาพ คุณสุภาพผ่านยังนอกเลี้ยวนี่ ผมผ่านแต่อันนั้นอย่างเดียว ผ่านแต่สตรีมอย่างเดียวเนาะ ขึ้นฮอดบ้านฮอดซองขึ้นฮอดสมัยตะกี้ สมัยตะกี้มันค่อยดำหน้าตั้งแต่ยังบ่ทันนุ่งส่งอยู่พี่น้องเจ้าของเขานั่นแนะนำให้คุณสุภาพ ตอบกลับ สวัสดี จ้าน้องเช่นกันครับจรัสพรกับผมคุณ จรัสพรสวัสดีคุณสุพันธ์จ้าคุณติมน่ารักหลายค่าขอบคุณหลายๆครับผม คุณติมไปจะได้แล้วเนาะตอนนี้ฮอดใส่ทักทายกันมาแน่ครับ <laughs> จังมือจะไปหาอยู่หรอก <laughs> เป็นจะได้เลยคุณวิสุทธิ์ ยามเราเตือกับพอกันอยู่เรื่อยจังมือจะไปหาอยู่หรอก <laughs> คนเฮายางนำคนตาบอดนะพี่น้อง คนตาบอดผ้าเขาบุกเขาปลาเขายังเขาเขาไปทางโค้งทางคดทางโค้ง ก็ไปนำสั่นละคนสว่างครับผม คนสว่างครับผมคนติ๋ม ไปนะตอบกับคนติ๋มคนติ๋มสวัสดีคนละพ่อยครับผมคนละยินดีที่ได้รู้จักครับผม คุณเสถียรทักทายคุณจรัสพรครับผมคุณจรัสพรสวัสดี คุณภาษาอังกฤษตัว ตัวที่ขึ้นก่อนบ่ตามสะดวกตามสบายแล้วครับผมผมบอกมายืนยันตัวตนจะซื้อ คุณละพ่อยตอบกลับคุณสว่างครับผมคุณสว่างตอบกลับคุณจรัสพรครับดีใจด้วยนะครับผมคุณละพ่อยมาเป็นภาษาอังกฤษตัว เอ ขึ้นก่อน ให้ไม่ทราบชื่ออ๋อขอโทษที่หน้าที่ยินดี ยินดีเพราะเพื่อนคนใหม่เขามา เราก็ได้เพื่อนคนใหม่เขามาเรื่อยๆมาเวลาหมดฝนก็มาพอดีเลยขอบคุณหลายๆครับผมเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังใจ ขอบคุณครับขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับผมฝ่าห้องครับพี่น้อง อันนี้ก็ ชีทักทายบอกกับเพื่อนๆพี่น้องไป สองโมงแล้วถึงก็นอนแล้วก็เลยบ่ค่อยได้พอครับผม สวัสดีครับผมคุณ สุภาพบ่ คุณสุภาพเป็นหมู่กันมาตั้งแต่สีพาณิชย์ เป็นหมู่บุกเบิกต่อสู่มันนับกัน นี่ฝนก็เริ่มลิ่นแล้วล่ะพี่น้อง หมดมันแล้วเจ้าที่ตกแห้งบันไดละนั่นก็ เสียคุณยายลำเดือนคนละอันนั้นลืมเบิ่งนามสกุลไหม ยายบางเดือนให้กันเพิ่นจมอยู่ห้องคุณยาย เข้ามาแล้วก็ออกไปเลยก็ได้ครับผมไปให้กำลังใจมือเพื่อนครับผมสวัสดีครับผมคุณนายศิริกรครับผม ยินดีที่ไม่ ที่ได้รู้จักครับผมผู้ใดเนาะ ตัวเองกันก่อน ดีครับผมคุณยายวงเดือนครับเอ้คุณยายวงเดือนก็ ยังบอกเข้าใจนำคือกันว่าผ่านแล้วคือจะได้คือจังไดกลับมาไล่ใหม่อยู่วันนี้ก็ <coughs> คือสิฝนมืดแต่เช้าพี่น้อง เสียงฟ้าห้องมาไกลๆเป็นจะได้หรอก คันเป็นฟ้าสวัสดีครับผมคุณสมศรีครับผม พักหลังนี่ไปได้ถามข่าวถามข่าวเลยเป็นจะได้เนาะ คุณสมชอบของตัวเองแต่ละคนคือกันเด้ แต่ละคน เหตุปันใดปันใดก็บ่ผ่านเพราะว่า บ่มีเวลามาตั้งต่อบางนี้นะพระพุทธเจ้าสี่ทางลัดให้ก็จริงอยู่ แต่ยังผ้าคดผ้าโง่ผ้า ง้อผ้าโค้งผ้านั่นไปอีก คอย เฮ็ดอย่างสมกว่าสิผ่านได้โอ้ยำละเทือนน่ะ เขาว่าได้เขาสิเน้นไปในความสนุกความบันเทิงเนาะ แต่สาระเขาเขาเจ้าบ่ค่อยมักเนาะ แต่คลิปข่อยก็ลงไปคันถ่ายแบบสั้นๆหลาย เพื่อนๆผู้คนคือสิบ่เข้าใจแน่นั่นล่ะ แต่ข่อยเบิ่งแล้วคลิปที่ กลับไปเริ่มต้นใหม่คือกันล่ะเพราะว่าช่วงบ่ได้ไลฟ์สดไปโดนนอกค่ะแต่เวียกแต่งานนะ เสียมาทักทายสำนีก็เอาครับผมได้ทักทายกันมื้อละนิดมื้อละน้อยครับผมคนติมก็ คุณรัตนพรกับคุณติมคุณติมยินเวลาเสียดายเวลาที่ทำมาหลายแล้วกลับไปเรียนต้มใหม่ครับผม คนสว่างก็ตอบกับคนติมเป็นภาษาอังกฤษตัว เอ ขึ้นก่อน ให้ไม่ทราบชื่ออ๋อขอโทษที่หน้าที่ยินดี ยินเนาะ ขึ้นฮอดบ้านฮอดซองขึ้นฮอดสมัยตะกี้ สมัยตะกี้มันค่อยดำหน้าตั้งแต่ยังบ่ทันนุ่งส่งอยู่พี่น้อง แต่ข้าวบ่เปิดบ้านอยู่เสมอแต่เปิดตอนดึกเนาะคอยนอนก่อน สวัสดีครับผมคุณพรชัยก็มาครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเลยไม่ได้ยินขอขอบคุณหลายๆครับผม แม่นอยู่ให้ไปตรวจดูๆก็ดีคือกันแล้วคนเฮาก็แต่ละอันนั้น คุณชมชนกตอบกับคุณติมครับผมคุณติมตอบแม่นบ่แม่นคุณยาย